นายพันครับนายพัน มื้อนี้ขั่วหนูครับ หนูน้อยหนูน้อย แอม
มาครับจะกินหนูน้อยครับหนูน้อยได้หนูน้อยไหมนะ โอ้ยทำเนี่ยเนี่ยครับ เอา เอาปนปน เป็นไงพวกเจ้าได้รับเงินห้าพันแล้วบอกครับ เออเปิดได้รับเอาซื้อเราสู้ไฟกินได้ด้วย
ร่างกาย ร่างกายต้องการเหล้า
ครับ แซ่บเราลองแซ่บเมนูนี้
อีกพ่อครัวอีกคนหนึ่งครับ กำลัง เด็ดผัก มะระขี้นกบ้านเขาเอิ้นผักไซครับผักไซ สมหมกม่วงสมหมกม่วงโอ้ยาเส้นก็ได้ นี่
เศรษฐกิจบ่ดีเนาะสูบยาเส้น
เบิ่งได้มันที่ออกมาเป็นยังไงมื้อนี้ มันที่ออกมาเป็นขั่วหนูเลย
คนนู้นคน
มันสิแดกได้บ่
หากินไม่ได้ในกรุงเทพครับผม ที่บ้านกินได้อย่างเดียว แต่ต้องไปเอาไปหาห้อนห้อนดิไปได้เศร้าเว้ย เงี้ยแต่ก็พักไว้ดำไปแล้วเนี่ย อืม มาหากินอยู่ไม่ได้ครับอยู่บ้านต้องหาวันไม่ไงไข่มดแดงนะวัน ไปแล้วไม่ได้ไข่ ไปเรียนไปม้วนซื้อ อยู่บ้านนอน โอ้
นอนรอเงินห้าพันก็สิ
ไม่ได้นะครับปีหนาวแล้วไม่ได้ครับ ส่งเห็นส่งเมสเสจผมจ้าเกียร์
อย่างเงี้ย ใส่คิวหมดเหรอนอนรอเงินห้าพัน
ครับล้อไปเลยครับเราไปหาเนื้อมากินล้อไปเลยล้อไปราคามันจักอยู่ไซ
ได้กินเที่ยงพอดีครับหาตอนเช้า ได้กินเที่ยงพอดี เอา
ครับตามพริกครับตามพริกตามพริก เอาใส่เผ็ดเต็มที่แล้วมั้งเนี่ย
เมนูเด็ด
อืมเมนูเด็ดเล็กแรกนี่เขาห่อนไปตาแสบไปดิ แต่อุเทศอิชาไปแล้ว เยี่ยงกับสู่บ้านเขาดอกแสบไปเลย ตำมันแรกอุ้ยคุณแล้วเจ้าเลย ได้ราคาขวาราคาขวดใหญ่นี่ก็ดีครับเราไปกินไม่ได้ดอกทอดพด อยากกิน เนี่ยครับแล้ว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 นี่เขาเอิ้นเอิ้นอะไรอย่างเนี่ย
ขั่วหนูหน่อย
ขอดูหน่อยครับขอดูหน่อยโอ้ย ต้องมาซิมกันเลยผมซิมกันนะครับเป็นไงครับ <coughs> โอ้มือสั่นมือสั่น
เออ
อืมเจ้าเจ้าเจ้ามามาเด้อพี่น้องมา เดี๋ยว เจอกัน เจ้าครับเจ้ามาเด้อมาเด้อมาเด้อ เดี๋ยว เอายังวะ อ่ามาครับเสร็จแล้วครับผมเมนูเด็ดวันนี้นี่ครับ ดูหน่อยดูหน่อย
ลองชิมมึงดู
เออซิมอน เสียบเสียบครับซิมอน อืม เจ้าเจ้าเจ้า เดี๋ยว กาเชียว
โอเค
โอ้ยสวย คุ้มครับ ไปหามาอะไรครับ มึงเงียเปียกเปียกเปียกมานั่นไปเดินเศร้าหัวกลับมา นี่ครับเด็ดเด็ดบ้านเขา ยุงเทพได้กินนะครับยุงเทพไม่ได้กินอยู่บ้านได้กิน
เนาะ กรุงเทพไม่ได้กินแน่นอนเนี่ย
ครับครับเอาน้องข้าวเหนียวมาก่อนน้องข้าวเหนียวปั้นเนาะอืมสดน้ำข้าวเหนียวปั้นเนาะ นี่แหละกินแบบมัน โอ้สุดยอดเลย อืม อืม เดี๋ยวไม่ออกไหมงั้นเจอห้องมัน ฝากติดตามน้องนะครับ ไว้เจอก่อนออนทัวร์ เขาส่งอีอีเมลกับอีเมลเขามาแล้ว แล้วครับว่า ต่อไป เดี๋ยว
เอาที่ได้เงินกินเหล้า
เดี๋ยวนี้กินเหล้า เราเทศอย่างคลิปต่อไปเดี๋ยวติดตามนะมาเด้อมากินกันนะครับส้มมะม่วงก็มีครับเดี๋ยวส้มมะม่วง อยู่บ้านบริใช้เงินครับผมอยู่บ้านบริค่อยได้ใช้เงินหรอก ก็เขาออกไปหาในป่าก็ได้แล้ว อยู่บ้าน นะครับเด้อ
มือ มือลิ้นมือลิ้น
ครับมือลิ้นมือลิ้น
จวด